นะฮะ อ๋อครับก็ตลกดี
เออเฮ้ยน่าน่ารักดี
ใช้ไม่ได้ ครับ น่ารักดีน่ารักดี
สี่
ไล่ออกแล้วใช่ไหมฮะ
คือเก้าอี้พิธีกรออกหมายความว่าพิธีกรก็ไม่สำคัญแล้วออกมาเลย
ครับลองคนเอ้ยได้ไหม
ลองเก้าอี้ครับบนเก้าอี้ครับ
คนสแตน ได้ไหมครับ เปลี่ยนชุดนะครับ
เบลเยอะจุง
ถ่ายใหม่ครับผมพูดชื่อเพลงผิดคิดถึงซึ้งปะ
เขาบอกว่าใช้
พี่เสียงสูงไปที่ไม่โทร
ออกเสียง
เออไม่สูงไม่ต่ำเลยอ่ะ
อ่ะมันต้องไม่เอก มันต้องไม่เอกซึ้งปาก
ซึ้งปะ
ถ้าพี่ไม่โทรยังซึ้งป้า
ซึ้งป้า
ป้า
ถ่ายใหม่นะครับใกล้ใกล้ๆบนปากโอ่งอ่ะ
ซึ้งป้า
ถ่ายใหม่ได้ไหมล่ะถ่ายใหม่
อ๋อ อะไรมาได้มาได้มา
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
มาเทปแรกเลยวันเนี้ย
ได้นะ
อ่านมาตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ อ้อมไปเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ลายไม้นะครับ